สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาผัดกะหล่ำเด้อจ้าผัดแบบบ้านๆรสชาติก็แบบบ้านๆคือกันจ้ะ รสชาติแบบบ้านๆไม่มีอะไรเป็นพิเศษ งานดีกะหล่ำหัวนึงเลย กินข้าวเย็นจ้ะ ละลายบักพริกผง ผักเยอะ ไปฮ้อนฮ้อนสองสามมื้อนี่ ฮ้อนเอาอีหลี สิตกก็ตกละฝน อากาศฮ้อนแบบนี้ฝนบ่ตก หาซาดเฮ็ดก็บ่ออก อาจสิออกอยู่ไปออกอยู่ทั้งคู่ มองสูงๆมองน้ำค้างลงหลายๆ ผักลงจ้ะ กะหล่ำหัวหนึ่งเลยเด้อนี่ กินผักให้สะใจ เยอะๆเลย ปรุงรสชาติจ้ะ ผงปรุงรสจ้ะรสดี น้ำตาลทราย แล้วเราจะใส่ ซีอิ๊วของ เอ่อแบล็คเบอร์รี่เด้อ ที่เคี่ยวเอาไว้ นี่จ้ะ ทำซีอิ๊วดำ เอ่อ แบล็คเบอร์รี่ เอาไว้กรองออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะมันบ่ทันเย็น เลยบ่ทันได้กรอกใส่ขวด เอาก็สิเอา มาใส่ ในผัดกะหล่ำเฮาจักหน่อยหนึ่งจ้ะเพื่อสีสัน นี่จ้ะ คือซีอิ๊วดำบ่ ทำจากเบอร์รี่ เอาไว้หมักหมูนะจ้ะ ต้มพะโล้ ต้มขาหมูสำหรับสีมันสีสวยคือยังเขาเฮ็ดเอ่อ ซอสเอ่อเชอรี่นั่นแหละจ้ะ สีเขาจะสวยมาก ผัดกะหล่ำเด้อจ้ะต้องการ ให้มันเละๆจักหน่อยจ้ะ ที่จริงถ้าว่าแขวดีๆก็ ขนาดนี้ก็ใส่ได้แล้วก็กรุบๆกรอบๆเนาะ อร่อยมาก ใช้ได้ อีกจักสองสามนาทีจ้ะ คิดว่าพอละจ้ะ ก็ปิดไฟตักใส่จานจ้ะ เอาเละประมาณนี้เลยจ้ะ โอเคจ้ะ นี่จ้ากับข้าวแรกนี่ของเฮากับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้าผัดกะหล่ำ แล้วก็มี ลาบบักพริกผงคือเก่าพริกผงน้ำปลาร้า บีบบักนาวใส่แล้วก็มี ผักดอกตั๊กแตน แค่นี้แหละจ้ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ ก็เอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้ะ